สวัสดีครับพบกับผมแมนดาร์คมาเตอร์ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความถึกเปียมวันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil นะครับกับกระผมแมนดาร์คมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ในโลกของ Resident Evil นั้นได้มีปริศนาต่างๆมากมายนะครับผมปริศนาต่างๆก็ได้มีทั้งความลับการกำเนิดนะครับผมตลอดจนสิ่งต่างๆที่ถูกซ่อนเอาไว้และนี่คือจุดเริ่มต้นของการแกะรอยไขปริศนานะครับก่อนจะไปชมปริศนากันนั้นก็อย่าลืมนะครับทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับปริศนาต่อไปเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปชมปริศนาพร้อมกันเลยครับผม ขอบคุณครับ
Still. We gotta get the hell out of here. Come on.
จุดเริ่มต้นการแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil เรื่องราวของหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งนะครับซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกใน Resident Evil 7 Beginning Hour Demo Teaser ซึ่งเธอคนนี้นั้นปรากฏตัวเพียงแวบเดียวแล้วคำถามก็คือหญิงสาวคนนี้เป็นใครและเธอเองนั้นมีประวัติที่มาที่ไปอย่างไรเราจะมาแกะรอยไขปริศนาไปพร้อมกันเลยกับกระผมแมนดังมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series นั่นเองจุดเริ่มต้นการแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil เรื่องราวของหญิงสาวปริศนาคนนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนเรื่องราวของเธอคนนี้มีจุดเริ่มต้นครั้งแรกในวันที่ที่ถูกเรียกกันว่า 13 มิถุนายน ปีค.ศ. 2016 Resident Evil 7 Biohazard Teaser ที่ถูกเรียกกันว่า Beginning Hour ได้ถูกเปิดตัวครั้งแรกในงานที่มีการใช้ PlayStation เป็นแม่งานนั่นก็คืองานที่ถูกเรียกกันว่า E3 2016 ในงานนี้เองนั้นทาง Capcom ได้บอกว่า Resident Evil ภาคนี้จะมีการเปิดตัวในรูปแบบ Standalone ซึ่งจะมอบประสบการณ์ใหม่และจะแตกต่างออกไปในเกมที่จะมีการพัฒนา demo ต่อไปการพัฒนา demo นั้นได้มีการพัฒนาต่อมาในวันที่ 15 กันยายน ปีค.ศ. 2016 ในรูปแบบที่ถูกเรียกกันว่า Twilight Version จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาต่อมาในครั้งที่ 3 คือวันที่ 3 ธันวาคม 2016 แล้วก็มีการพัฒนาครั้งสุดท้ายนะครับผมในวันที่ 9 และ 9 ธันวาคม โดยลงวันที่ 9 ให้กับ Xbox แล้วลงวันที่ 19 ให้กับ Steam ในรูปแบบที่ถูกเรียกกันว่า Midnight Version และนี่คือที่มาของ demo ตัวนี้ว่าหญิงสาวคนนี้ได้ไปปรากฏตัวนะครับผม ครั้งสุดท้ายนะครับของ demo ที่เป็น teaser วันที่ 9 และ 19 นั่นเอง แล้วคำตอบว่าหญิงสาวคนนี้เธอคือใคร หลังจากเราแกะรอยนะครับจนได้รับทราบที่มาของ demo ตัวนี้กันแล้ว หญิงสาวที่ปรากฏในภาพนะครับ เธอถูกเรียกกันว่า Daughter หรือ Ghost Lady Daughter หรือ Ghost Lady นั้นในคำแปลก็คือลูกสาวหรือผีสาว เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในรูปแบบสคริปต์นะครับของทาง Capcom ซึ่งการปรากฏตัวของเธอนั้นจะมีทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ การปรากฏทั้ง 6 ครั้งเนี่ยได้แสดงให้เห็นนะครับถึงตำแหน่งที่แตกต่างกันในการปรากฏตัวนะครับ การปรากฏตัวนี้นะครับผมเป็นการปรากฏในเฉพาะ demo เท่านั้น ซึ่งหญิงสาวคนนี้จะปรากฏในอิริยาบถที่ต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยืน การหลบมุมอยู่ การยืนตรงบันได การโผล่หน้ามา การห้อยหัว และการยืนอยู่นอกบ้านทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ซึ่งการปรากฏตัวแบบนี้เป็นการปรากฏเพื่อแสดงให้เห็นถึงว่าภาคนี้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ แต่ความเป็นจริงแล้วหญิงสาวคนนี้เป็นคนนะครับผมทำไมเราถึงรู้ได้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นคนนะครับ จากการแกะรอยในข้อมูลของภาพอาร์ต Resident Evil 7 ได้มีการยืนยันนะครับผมถึงการปรากฏตัวทั้งหมด 6 ครั้ง กับตัวของทางภาพอาร์ตที่มีลักษณะของหญิงสาวที่เขียนว่า Daughter ก็คือหญิงสาวคนนี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งปรากฏในเนื้อเรื่องหลักใน Resident Evil 7 นั่นก็คือตัวของ Mia Winters ซึ่งทางผู้กำกับอย่างผู้กำกับมาซาชิกะคาวาตะ เคยให้ความเห็นไว้ว่าจริงๆ แล้วหญิงสาวคนนี้จะเป็นทั้ง Mia หรือจะเป็นโซอี้เบเกอร์ก็ได้ แต่พวกเขาตัดสินใจใช้ Mia เป็นต้นแบบของตัว Ghost Lady หรือ Daughter นั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือคำตอบการแกะรอยไขปริศนาประวัติที่มาที่ไปทั้งหมด ของหญิงสาวปริศนา ซึ่งมีหน้าตาน่ากลัวคล้ายกับวิญญาณร้ายใน Resident Evil 7 Beginning Hour กับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ Conclusion to Solve Mystery of Resident Evil N. Like and subscribe for more information in the future. Thank you.